สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเสมอกับชาลเก้ไป ศูนย์ศูนย์ ดอร์ทมุนด์ถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลิน สี่หนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็แพ้คาบ้านให้กับไมนซ์ไป สองสาม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดหลังจากผ่านไป ยี่สิบเอ็ด เกมเนี่ย อันดับ หนึ่งถึงสาม ครับ ไบเยิร์น ดอร์ทมุนด์ อูนิโอนเบอร์ลินมี สี่สิบสาม คะแนนเท่ากันต่างกันแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเอง อันดับ สี่ ไฟรบวร์กมี สี่สิบ อันดับ ห้า ไลป์ซิก สามสิบเก้า อันดับ หก แฟรงก์เฟิร์ตก็มี สามสิบแปด ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ สิบสี่ถึงสิบหก สตุตการ์ท ฮอฟเฟนไฮม์ โบคุมมีทีมละ สิบเก้า อันดับ สิบเจ็ด แฮร์ธ่าเบอร์ลินมี สิบเจ็ด แล้วก็บ๊วยชาลเก้มี สิบสาม คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นนิคลาส ฟาลครุกที่ซัดไป สิบสาม ประตู แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบสอง คือวันศุกร์ก็จะมีไมนซ์เปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เอฟ ซี โคโลนเปิดบ้านเจอโวล์ฟบวร์ก แฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอเอาส์บวร์ก ฮอฟเฟนไฮม์เจอกับดอร์ทมุนด์ ไลป์ซิกเจอแฟรงก์เฟิร์ต เบรเมนเปิดบ้านเจอโบคุม แล้วก็ชาลเก้เจอกับสตุตการ์ท วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ไฟรบวร์กจะเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ไบเยิร์นเจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน